I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ เทรนต์เขียน สี่ คำบนลูกบอลแฮตทริกของโชต้า ผมให้คุณ สี่ คำสื่อเกาะอังกฤษนะครับเปิดเผยข้อความ สี่ คำที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเขียนลงในลูกฟุตบอลที่ดิโก้โจต้าได้กลับบ้านไปนะครับหลังกดแฮตทริกในเกมยุโรป เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาคนเก่งของลิเวอร์พูลเขียนข้อความแสดงความยินดีให้กับดิโก้โจต้าปีกทีมชาติโปรตุเกสหลังซัดแฮตทริกช่วยให้หงส์แดงบุกไปถล่มอตาลันตา ห้าศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีนัดที่สามเมื่อวันอังคารที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา โชต้านะครับเพิ่งย้ายจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเริ่มมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันทีโดยซัดไปแล้วถึงเจ็ดประตูจากสิบเกมที่ลงสนามในทุกรายการและล่าสุดนะครับก็ได้ลูกบอลกลับบ้านเป็นของขวัญหลังกดไปสามประตูในเกมทุบอตาลันตา เดอะไทม์นะฮะสื่อของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเขียนข้อความสี่คำบนลูกบอลโดยแปลออกมาได้ว่ายินดีด้วยครั้งแรกของอีกหลายๆครั้ง ทันนี้นะฮะลิเวอร์พูลมีโปรแกรมหนักเล่นกันต่อเนื่องเลยนะฮะเมื่อจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้เลยนะครับ ก็วันนี้แหละครับก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับแฟนบอล โชต้าส่งสัญญาณถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนำลิเวอร์พูลบุกเยือนศึกพรีเมียร์ลีก ดิโก้โชต้านะครับ หัวหอกฟอร์มร้อนฉ่าของลิเวอร์พูลออกมาส่งสัญญาณถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่ตัวเขาจะนำทีมบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมในเกมลีกวันอาทิตย์นี้ ดิโก้โชต้ากองหน้าฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาส่งสัญญาณถึงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่ตัวเขาจะนำทีมบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมในเกมลีกในวันอาทิตย์นี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือห้าทุ่มครึ่งนะฮะ จากการรายงานของ บี ที Sport สื่อกีฬาชื่อดัง เป็นที่เข้าใจกันนะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังบุกไปถล่มอตาลันตาทีมชั้นนำในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีขาดลอยถึงห้าประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มขณะที่เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเปิดรังเอติฮัดสเตเดียม ถล่มโอลิมปิกอสสามประตูต่อศูนย์ซึ่งล่าสุดดิโก้โชต้าก็มากล่าวก่อนเกมที่หงส์แดงจะบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งตัวเขาก็มั่นใจว่าทีมจะได้รับชัยชนะผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะบุกไปเอาชนะพวกเขาแมนเชสเตอร์ซิตี้หากเรามีเกมรับที่ดีและสามารถเก็บคลีนชีทได้ทำให้ผมมั่นใจว่าเราจะบุกไปเก็บชัยชนะและกลับออกมาได้อย่างสวยงามอย่างแน่นอน ฟ้าหลังฝน เจอร์เก้นคล็อปร่วมยินดีกับซาโก้พ้นคดีใช้สารกระตุ้น เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มามาดูซาโก้ได้รับข่าวดีที่สุดในชีวิตของเขา หลังองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกหรือวาด้าก็ได้ออกมายอมรับผิดและพร้อมจ่ายค่าชดเชยเกี่ยวกับผลการตรวจสารกระตุ้นที่ผิดพลาดเมื่อ สี่ ปีก่อน จนทำให้ซาโก้นะฮะโดนแบนณตอนนั้นเป็นเวลา สามสิบ วัน และต้องพลาดการลงสนามในเกมนัดสำคัญให้กับลิเวอร์พูลรวมถึงตัดชื่อออกจากทีมชาติฝรั่งเศสชุดสู้ศึกยูโร สองพันสิบหก อีกด้วย ซึ่งหลังทราบข่าวล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้แสดงความยินดีกับมามาดูซาโก้ที่พ้นมลทินจากความผิดดังกล่าว ผมดีใจที่มันจบลงสักทีเพราะเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นซาโก้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มันเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ก็ว่าได้ เพราะไม่ใช่แค่การชวดในนัดชิงยูโรปาลีกเท่านั้น แต่เขาก็ยังพลาดศึกยูโรในปีนั้นด้วย แน่นอนว่ามันเป็นความผิดพลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมดีใจกับมาม่าซาโก้เป็นอย่างมาก แต่อย่างน้อยตอนนี้เขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เดายาก แม็กคเทียชี้โจต้าทำให้เป๊ปวางแผนรับมือกับลิเวอร์พูลไม่ถูก เจสันแม็กคเทียนะฮะยืนยันว่าโจเซฟเป๊ปกิล่ายังคงหนักใจสุดๆกับการวางแผนให้แมนเชสเตอร์ซิตี้รับมือกับลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้ เพราะไม่รู้ว่าดิโก้โจต้าหรือโรเบโตเฟอร์มิโนจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันแน่ ผมกล้ายืนยันเลยนะครับว่าการมีทั้งโจต้าและเฟอร์มิโนเป็นตัวเลือกในแนวรุกที่ทำให้แทคติกของคล็อปยกระดับสูงกว่าเมื่อฤดูกาลก่อนเยอะมาก โดยเฉพาะการจัดตัวผู้เล่นออกสตาร์ทแต่ละเกมนะเจสันกล่าวกับฟรีสปอร์ตทิปโจต้าเป็นนักเตะที่อายุน้อยอยู่เลยนะครับ เพราะปีนี้เพิ่ง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง แถมยังแข็งแกร่ง เจ็บยาก ลงสนามได้ต่อเนื่องในทุกฤดูกาล ซึ่งสถิติบ่งชี้ชัดเจน แถมฟอร์มล่าสุดก็คือแจ่มมาก ฉะนั้นจึงไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนอยากดรอปเขาไว้เป็นตัวสำรองแน่นอน แต่คนที่น่าหนักใจมากกว่าเจเกนคล็อปก็คงจะเป็นโจเซฟเป๊ปกุล่านี่แหละครับ เพราะไม่รู้ว่าโจต้าหรือเฟอร์มิโนใครจะได้ออกสตาร์ทในเกมนี้ จนทำให้วางแผนรับมือกันยากสุดๆเลยทีเดียว อยู่กับปัจจุบัน เป๊ปเมินอดีตถล่มลิเวอร์พูลยับในเกมล่าสุด ไม่สนอดีต โจเซฟเป๊ปกุล่านะครับกุนซือแมนซิตี้ระบุว่าแม้จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ สี่ศูนย์ ในการเจอกันครั้งล่าสุดได้ แต่มันก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นในเกมที่กำลังจะดวลกัน พร้อมรับว่าการดวลกับหงส์แดงเป็นงานที่สุดเห็นที่สุดในโลก โจเซฟเป๊ปกุล่านะครับผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวว่าการที่ทีมของตนเคยเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมไล่ถล่มลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงปลายฤดูกาลก่อน มันไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นสำหรับเกมที่ทั้งสองทีมจะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลครับมีผลงานในลีกโดยรวมดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามหลายคนก็มองว่าเรือใบสีฟ้ายังมีโอกาสชนะเยอะในระดับหนึ่ง เพราะพวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเอง และหนล่าสุดที่ดวลกันนั้นนะครับทีมของโจเซฟเป๊ปกูล่าก็ชนะไปแบบขาดลอยด้วย นี่มันเป็นฤดูกาลใหม่แล้วนะครับตอนนั้นพวกเขาเป็นแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยและบุกมาเยือนเราเพื่อที่จะทำแต้มให้ได้เกินหนึ่งร้อยแต้มเท่านั้นตอนนั้นพวกเขาการันตีแชมป์ไปแล้วส่วนเราก็ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วตอนนั้นมันต่างกับตอนนี้คราวนี้มันแตกต่างกันออกไปสำหรับทั้งสองทีมผมไม่สนใจอดีตมากนักหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตดีหรือแย่ก็ตามเป๊ป กูดิล่าระบุ อดีตนายใหญ่บาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกเสริมว่าการเจอกับลิเวอร์พูลเป็นงานยากที่สุดเสมอเมื่อคุณต้องเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลแล้วนะคุณจะเจองานยากอยู่เสมอนั่นแหละเรารู้ถึงเรื่องนั้นดีเราต้องพยายามใช้จุดแข็งของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เรารู้จักกันและกันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเราเคยดวลกันมาแล้วหลายครั้งและผมก็ไม่คิดว่าเราหรือพวกเขาจะเล่นได้ดีตลอดทั้งเก้าสิบนาทีหรอกมันจะมีทั้งช่วงที่ทำผลงานได้ดีและทำผลงานได้แย่เราต้องมีความมั่นคงทำประตูจากโอกาสที่มีให้ได้และเล่นให้เฉียบคม ทั้งสองทีมต่างก็อยากเล่นเกมบุกด้วยกันทั้งคู่ เจอร์เก้นคล็อปป์ย้ำประโยชน์ของบ็อบบี้มากกว่าที่สกอร์บอร์ด เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกโรงปกป้องโรเบโตเฟอร์มิโนก็น่าปืนฝืดว่ามีดีกว่าที่จะโดนทุกคนวิจารณ์ซึ่งชี้นักเตะสไตล์นี้คือพวกปิดทองหลังพระมิติการเล่นเฉพาะตัวไม่มีบันทึกบนสกอร์บอร์ดเฟอร์มิโนนะครับถูกจับผิดเพราะผลงานแค่สองสกอร์จากยี่สิบเกมหลังสุดผิดกับดิโก้โจต้ากองหน้าคนใหม่ที่กำลังเข้าฝักทำแล้วถึงเจ็ดประตูจากทุกรายการล่าสุดคือรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กดแฮตทริกใส่อตาลันตา ห้าศูนย์ นะครับ อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปป์มองว่าบ๊อบบี้ยังคงเป็นคนสำคัญเสมอในแนวรุกของหงแดงมันมีตั้งหลายเกมที่เขาสร้างความแตกต่างต่อเกมบุกของเราโดยไม่ต้องมีชื่อบนสกอร์บอร์ดเป็นผู้ทำประตูหรือยิงได้ในเกมอื่นเป็นลูกสำคัญสำคัญบอสกล่าวก่อนเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมคงดูหน้าใครหน้านะฮะหากมานั่งสาธยายคุณภาพของบ๊อบบี้คงช่วยคนที่ยังกังขาฝีเท้าของเขาไม่ได้หากคุณยังไม่เคยเห็นด้วยตาของตัวเองก็ต้องขอโทษด้วยช่วยไม่ได้จริงๆกับคนของเราเองผมอยากจะพูดความสำคัญของเขาจบด้วยคำคำเดียวแต่กับคนนอกผมไม่ใส่ใจหรอกว่าพวกเขาจะพล่ามอะไรเกี่ยวกับเฟอร์มิโนสำหรับดิโก้ผมก็ดีใจที่เขาสามารถสร้างผลงานได้ดีเลยมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราที่หมอนั่นปักหลักได้เร็วเขาเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นมันไวกว่าที่คิดแต่กับบ๊อบบี้ต่อให้ไม่ทำประตูแต่หาได้ทำให้คุณค่าฐานะนักฟุตบอลของเขาด้อยลงไปเลยวิธีการที่มีส่วนร่วมกับเกมมันดีมากๆนั่นเท่ากับว่าเฟอร์มิโนที่โดน drop เป็นตัวสำรองเมื่อกลางสัปดาห์จะกลับมาทวง line-up แรกส่วนดิโก้โจต้าหลบไปเป็น super sub นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.